เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Gang Battle นะครับอันก็สำหรับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่กับอโปนะ <laughs> เหมือนมากเลยดิอ๋อโยกย้ายได้ด้วยออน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 ก็สำหรับเกม Gang Battle นะครับก็เป็นเกมแนวปั่นๆสนุกๆนะครับก็เดี๋ยวมันจะปั่นแค่ไหนมันจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปเราไปจิ้มตรงคำว่า play กันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้เราได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> มีผมเป็นอโป ดูท่าเดิน <laughs> มาแล้วไอ้เต่า นั่นมันจอมยุทธเต่า เฮ้ยเดินลงไปดิ อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะ <laughs> การควบคุม เลยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่รู้จักเปล่า เจอนักรบมังกรหน่อยเป็นไงเป็นยังไงล่ะล่วงไปครับล่วงไปจับมานี่ มานี่เลยนะ แกออกไปจากพื้นที่แถวนี้เฮ้ยไอเต่ามาช่วยเพื่อนไอเต่า ไปอีกหนึ่งคนไอเต่า มานี่เดี๋ยวจัดการเอง เอา <laughs> รู้จักว่านักรบมังกรกระโดดปุ๊บย่ำนี่โดดซัดเข้าให้เจอพลังตูด <laughs> เอาตูดย่ำหน้านี่อะไรอ่ะโอ้ยกเก้าอี้ได้ด้วยไปไหนหรอวะไอเต่า อาจารย์เต่ามานี่ อาจารย์เต่า นักรบมังกรคนนี้มาแล้ว รู้จักว่าอโปอ่ะ ต้องรีบสู้นะเดี๋ยวต้องไปช่วยแปะขายบะหมี่ต่อ <laughs> ต้องรีบสู้เดี๋ยวไปช่วยแปะขายบะหมี่ต่อ ปาไปโอ๊ยโอ๊ยนี่ไอเต่าไอเต่าลงไป กระโดดปุ๊บนี่ไง ซัดให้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  อาจารย์เต่าเรียบร้อยครับจบแมตช์ ทีผมก็ victory ไปทีนะครับเรามาต่อกันรอบที่2รอบนี้มี <laughs> ฝั่งนู้นมีอโปด้วยทีมผมเป็นกอริลล่า มาดิ ไปไหนแกมันอโปตัวปลอมอโปตัวจริงมาแล้ว แยบแยบเข้าให้แยบเข้าให้แยบเข้าให้กระโดด โอ้ยเฮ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 ้ยเอ้า what อ๋อเมื่อกี้มองเท่งเลยกระโดดเข้าไปในปากไอ้นี่เฉยเลยมาช่วยแล้วเพื่อนแล้วไปสู้อะไรกันข้างหลังมันจะมองเห็นไหมเนี่ย <laughs> มันมองไม่เห็นเลยโปคนนั้นมันติด <laughs> ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมานี่ไง เจอวิชาหมัดมั่ว หมัดมั่วนี่โยนลงไปให้กินนะแง้มแง้มเร็วแง้มเอา แง้มแง้มคนเดียวพอดิจะมาแง้มเราทำไมไม่ เจ๋งกอริลล่าเจ๋ง มานี่ดิ นี่ไงเจอวิชา ตูดกระแทก ตูดกระแทกหน้า ตูดกระแทกหน้า ตูดกระแทกหน้าเดินโคตรเมาเลย <laughs> เดินอย่างเมาอะโปนี่เฮ้ยคนนี้ล้มแล้วไอ้คนนี้ล้มแล้วไม่ต้องลุกนะไม่ต้องลุกแง้มอร่อยเฮ้ยปล่อยดิเอามือปล่อย ไอคนนี้ อ๋อ อย่ามาไล่ต่อยฉันนะ อย่า นี่เครื่องนี่ใส่หัวเลย กระโดดขึ้นมาย่ำนี่เจอวิชาตูด วิชาตูดเป็นไงวิชาตูด เอาตูด match over แล้วผมก็ win ไปอีกรอบ แหม่ท่านผู้ชม หนึ่งแมตช์นี้จบไวมากเลย กำลังเล่นเพลินๆเลยแม่เวลาแป๊บๆจบแป๊บๆจบ มาเรามาต่อรอบที่3อยู่ไหนวะไอ้แพนกวิน แพนกวิน แพนกวินนี่โดนซัดมานี่มานี่ อีอโปตัวปลอมแกมันของปลอมไอ้ของก๊อป ฉันคืออโปตัวจริงจากเมืองจริงแพนกวินนี่ไงตอนนี้แพนกวินแล้ว แพนกวินมันเข้าแล้วเข้ามาในเครื่องบด อู้อโปตัวใหญ่แล้ว อโปตัวใหญ่แล้วมันนี่ไงอโปอุ๊ย ไอคนนี้จะล่วงแล้วอโปจีนแดงจะล่วงแล้ว นี่ไงซัดโอ้โห เมื่อกี้ทำเพื่อนเราจัดต่อเลยนะไอแพนกวินมันแอบปลาเหรอไอแพนกวิน หยิบโต๊ะได้ไหมหยิบโต๊ะได้ไม่ได้โต๊ะใหญ่ไปซัดมาเลยเพื่อน ลุมขย่ำมัน เรียบร้อยอย่ามาซ่ากับแก๊งอโปโอ้ ไอโปนี่ โอ้อ๋อ เรียบร้อย รีบฟื้นเร็วรีบฟื้นเร็วฟื้น ลุกขึ้นมาแล้ว ไอโปตัวใหญ่มันเข้าเครื่องไปแล้ว ซัดไปหนึ่งที ไอแพนกวินไอแพนกวิน นี่ไง อุ้ยโอ้โหผมโดน ลุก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 ขึ้นมาแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอโปอโปปลอมอโปอู้อู้ย่ออู้โหล่วงบีกแก รอบนี้ <laughs> รอบนี้มันนานอย่า เข้าไปแล้วโดนบด เรียบร้อย อีก10 วิจะจบรีบเก็บดาวโอ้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 ยโอ้โห ดูมันทำ รอบนี้จะแพ้ใช่ไหมเนี่ยอย่าแพ้นะ ไม่โอ้โห แพ้ เอาละครับผมรอบนี้เราได้เปลี่ยนโหมดนะ <laughs> มาเล่นแบบเตะบอลดูบ้างเลย ชกชกต่อยต่อยเริ่มเบื่อแล้วมา เกมนี้เขามีหลายโหมดนะครับ <laughs> แล้วโอ้โหมัน เรามาเล่นบอลจริงๆนะเพื่อนเรามาเล่นบอลจริงๆไอ้เต่าอาจารย์เต่า เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง สัตว์มัน อุ้ย ลุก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 อโปอโปลุกอโปลุก เพื่อเตะเข้าไปแล้วหนึ่งลูก เจอทีมเราไปทีดิ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง อาจารย์เต่า ขอบคุณที่เลือกผมเป็นนักรบมังกร โอ้โดนคืนไปแล้วหนึ่งลูก ผมก็มาไล่ซัดคนอย่างเดียวเลยว่ะบอลไม่เตะแล้วเตะคนอย่างเดียวเลย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กันไว้กันไว้กันไว้ เอาบอลมาเอาลูกบอลมา ไม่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 ไอเสือไอเสือโอ้ โดนไปสองลูก โอ้โหเอ้ยเฮ้ยไอมังกรเกินไปแล้วเขาให้เล่นบอลไม่ได้เล่นคนมง เป็นไงล่ะ ไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป จับอาจารย์เต่าขึ้นมาแล้ว เคลี้ยงไป <laughs> ไม่รู้จับมาทำไม โอ้ยเสือเลี้ยงบอลไปเพื่อนเลี้ยงบอลไปเตะโอ้โหนิดเดียว มามามาบอลอยู่ที่เราปั๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชูดชูดโอ้ชูด เป็นไงล่ะไม่ต้องเตะรุ่นนี้ไม่ต้องเตะเลี้ยงบอลเข้าโก <laughs> รุ่นนี้ไม่ต้องเตะเลี้ยงบอลเข้าโกอย่างเดียวเอาบอลคืนมา บอลกูคืนมา นี่มันบอลของโป อย่าแย่งโปเล่น <laughs> ไอ้มังกร ไปแล้วลูกบอลกิ้งมาแล้วเข้าแน่นอนเข้า ได้อีกลูกหนึ่ง มาแล้วมาแล้วนี่โป <laughs> อโปไซบิ๊กเบิ้มมาแล้วเปิดอันตริเมตรู้จักไหมเอาตริเมตนี่ซัดให้ล่วงบอลไม่เล่นแล้วเล่นคนอย่างเดียว เล่นคนอย่างเดียวสวยมากจานเต่า 4-2 แล้วครับตอนนี้ ไม่ต้องมายุ่งนี่ ซัดคนอย่างเดียวบอลไม่เล่นแล้วไอ้มังกร โอ้ไม่ โอ้โหเข้าไปจนได้4 ประตูต่อ 3แล้วมา บอลอยู่ที่ ตัวดำปิดเลย เข้าไป match over เรียบร้อยครับ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับใครสนใจอยากลองเล่นก็ไปหาโหลดมาเล่นกันดูนะจ๊ะจริงๆตัวเกมมีอีกหลายโหมดนะแต่ผมยังไม่ได้ปลด <laughs> เอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย